คลุมไตรภพ ตลบสิงขอน ย้อนฟองสมุทร นี่คือสามแม่ไม้หลัก วงดาบโคจรครอบคลุมป้องกันทั่วร่าง
ครูกับลูกศิษย์ ทางไกลที่กาลเวลาต้องทดสอบ สำหรับกู
เฮ้ยหยุด
กูใช้ใจสอนพวกมัน ไม่อยากให้มันคล่องแค่เชิงดาบ
กูเคยบอกพวกมึงแล้วใช่หรือไม่ ว่าหวายสองเส้นในมือเท่ากับดาบ ถ้าระหว่างการศึก เอ็งทำดาบหลุดจากมือ นั่นเท่ากับว่าชีวิตของเอ็งหาไม่ พวกมึงรู้ใช่ไหม ว่าพวกมึงต้องทำยังไง
ทำโทษพร้อมกันขอรับท่านครู
ดี นี่แหละคือความสามัคคี พวกมึงคงไม่ปล่อยให้เพื่อนมึงตายตามลำพังใช่หรือไม่
ดาบไวไม่มีค่า ถ้าพวกมันเป็นคนเลว ต้องฝึกมันที่ใจ ต้องฝนมันให้คม